ปัจจุบันก็คือประกอบอาชีพเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ เป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกสำหรับชิ้นส่วนยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ แต่เนื่องจาก ช่วงหลังๆเนี่ยก็คือมาทำงานชุมชนทำงานให้กับชาวบ้านแล้วก็สังคมมาก ก็คือก็จะถูกเชิญขึ้นไปพูดบนเวทีอยู่เสมอ ก็พูดไม่ได้สักที ตำแหน่งทางที่ได้รับมานะคะ ก็เป็นประธานสถานศึกษาของขั้นพื้นฐานโรงเรียนมีนบุรี แล้วก็เป็นกกตรสน.มีนบุรี ที่ปรึกษากกตรสน.ฉลองกรุงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะถูกเชิญไปพูดอวยพรคู่บ่าวสาวอวยพรนาคบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นแล้วก็อวยไม่ได้ทำไม่ได้สั่น ค่ะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ต้องไป ปิดการอบรมครูแดก็คือการอบรมเกี่ยวกับยาเสพติดให้กับนักเรียนในโรงเรียนในสถานศึกษานะคะ ก็สั่นค่ะ ก็คือมีสคริปต์มาบางครั้งเนี่ยทางโรงเรียนให้สคริปต์มายังอ่านหลุดนะคะ อ่านไม่ตรงอ่านหลุดตลอด พอพูดเตรียมที่จะพูดเองก็เอาต้นมาไว้หลังเอาหลังมาไว้หน้าอย่างเงี้ยก็มีปัญหาตลอดนะคะ ก็เลย search อินเทอร์เน็ตแล้วก็เจอของท่านอาจารย์สุกิจอย่างที่เพื่อนๆบอกก็คือท่านอาจารย์สอนสนุกจังเลยอยากมาเรียนนะคะ แล้วก็โทรมาก็เจอท่านอาจารย์นุสรารับสายเนาะแล้วก็เลยได้มาเรียนแล้วก็คือมีความคาดหวังนะคะว่าจะต้อง พัฒนาได้ดีกว่านี้ต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ให้ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นคือมีคนกล่าวว่าการที่เราจะเป็นผู้นำได้ก็คือเราจะต้อง พูดต่อหน้าชุมชนได้ พูดให้เขาเชื่อ พูดให้เขามั่นใจในตัวเราให้ได้นะคะ